คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กะจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปอ่าเบิ่งแนวทางหรือว่าไปขอโชคขอลาภกับปู่เลขล่างเด้อครับผมปู่กะโทรมาเร่งด่วนเนาะพี่น้องเนาะครับปู่อยากให้ทางอ่าลูกหลานเก่ามาเชียร์แล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี ได้เฝ้าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผม อันนี้คือเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะปู่อยากให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมก็เลยอ่าเฝ้าลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันอ่าทั่วหน้าเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขล่างของปู่เลขล่างเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปรับชมนำกันเด้อครับผมว่าเลขล่างที่ปู่อยากให้เก่ามาเชียร์ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปอ่าพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางอ่าเลขล่างครับผมตัวนี้เด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะกับปู่เลขล่างครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเลขล่างของปู่เลขล่างอ่าแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผมว่าอ่าปู่จะให้เลขล่างตัวใดครับผมที่ว่าอ่าอยากให้ไปซื้อไว้เนาะพี่น้องเนาะครับผม ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์การนมัสการปู่เหล็กลางเด้อครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับปู่ปู่ครับเป็นยังไงเนาะครับผมทางอันพุ่นนั่นฝนตกบ่ครับผม
เออก็ตกครึมทั้งมือทั้งวัดมือเว้นละมือนี่ก็เลย
โอ้เป็นทั่วอันประเทศอยู่นี่เนาะปู่เนาะทั้งลูกทั้งหลานกับคืมฝนตกลิ้นคือกันครับผม
อ้าวยกบันไหมเราบ่ล่ะ
<laughs> อันครับปู่อันเพิ่นอันเฮ็ดอันลงอันเสาเอกเสาโทครับพ่อเอาครับปู่
ตกเอาไปลงมาบ่ล่ะ
บ่ได้ไปแล้วครับปู่
อ๋อ
มีแต่ให้พ่อแม่พี่น้องแหล้วครับผมเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งครับปู่ครับ
คือเบิดมือเว้นน่ะแต่ว่าดีเพียงแต่บ่มีลมขึ้นนะข้าเจ้าหั่นล่ะ
ครับ เอาอยู่บ่ปู่
เอา
ครับ อันเป็นจั่งใดปู่เคยเห็นอันว่าด่วนเลยอันเลขตัวนี้ ปู่อยากให้ลูกหลานไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
ตามลอตเตอรี่เขาเจ้าออกมาอย่างเขาเจ้าออกเบิดก่อนน่ะนะมันเสียเวลาเขาออกไปแล้วมันสิออกหาซื้อบ่ได้อะนะ
ครับปู่ อันตัวนี้คือว่าเก่งคักแล้วบ่ปู่ครับผมล่างนี่
ว่าเป็นจ่าเคยทักแล้วล่ะ
ครับ ชนหลายสูตรยินบ่ครับปู่
แมน
อืมมันให้กลับนำบ่ปู่หรือว่าตัวนี้เลย
อยากให้เน้นๆรวดจะตรงๆรวดนั่นละ
ครับ
เดี๋ยวจะ
สาธุเด้อ
อยากจะพิจารณาเอา <laughs> เดี๋ยวไอ้ผู้ก็อยากให้หลายขับแล้วจะเอากลับเดียวรถตรงๆรถนะ
ครับปู่ ครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ อันปู่เพิ่นกะ อันโทรมาย้ำแล้วเด้อครับพี่น้อง ตัวใดล่ะครับปู่บัดนี้
ล่างก้อนผู้ให้เน้นเก้ากับเจ็ดเจ็ดกับเก้าเนาะ
ครับปู่
อืมมันมันเป็นเก้าเด่นเก้าเจ็ดปัน
อืม
ตอนกันเด่นเก้ากับเก้าเจ็ด
จับคู่ เก้าเจ็ดเนาะปู่เนาะ
งานบางหันปูก็ให้
เก้าหลักสิบ
ปูก็ได้ให้กันนั้นเก้าสามบางหัน
ครับเก้าสามกับอันเป็นตัว
ตัวเด่นอยู่
ตัวเด่น
บ้านนั้นปูให้เด่นนั่นเจ็ดสามกับอันเออสามเจ็ดกับสามกับเก้าเจ็ดนะบางหัน
ครับผม
บันให้ให้กันไว้นะอันนั้นเก้าเก้าสาม
เก้าสามกันไว้เด้อครับผม แต่ว่าที่ปู่อยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่อ่าหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม ก็คือเก้าเจ็ด
เนี่ยตัวนี้มันเก้าเจ็ดล่องล่องล่องหันคือสามเจ็ดครับไอ้เก้าเก้าสาม
ครับ อ๋อเก้าเจ็ดนี่ตัวเน้นแล้วเนาะปู่เนาะเรียกล่างนี่
เลขล่างตัวนี้เลย
ครับ อันนี้นี่แหละครับพี่น้องครับผมที่ปู่อยากให้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ลูกหลานเก่ามาเชียร์ไปอ่าเบิ้งหยิบจับไว้ลอตเตอรี่พออายุแผงใดก็ลองหยิบจับไว้เด้อครับผมเก้าเจ็ด
เด่น เด่นเก้าเจ็ดล่องสามเจ็ดกับเก้าสาม
ครับผมเก้าเจ็ดเก้าสามกับอ่าเจ็ดสามนะปูเนาะ
กับสามเจ็ดสามเจ็ด
เอา สามเจ็ดเด้อครับผมครับ เอาพี่น้องครับผม แต่ว่าเลขบนนี่ประมาณจักมือปู
เลยบน แต่วันที่สิบนี่สิบเอ็ดผลละ
ครับสิบสิบเอ็ด
เพราะช่วงนี้ยุ่งงานอยู่นะตอนนี้
ครับ ตอนนี้งานนั้นมีงานสวดหลายบ่ปู
บ่ละหัวตรงนี้นี่ละ
อ๋อ <laughs> พอดีมันนั่นติดต่อกันเนาะปูเนาะเลยบ่ได้มีเวลามาคำนวณเดี๋ยวรอบอีกเด้อครับพี่น้องประมาณจากวันที่สิบสิบเอ็ดเอ็ดมินก็มาเชียร์ฉีตามมาให้พี่น้อง ได้รับชมกันได้ขอได้โชว์ได้ลาภนำกันกับปู่เลขล่างครับผม แต่ว่าปู่กับเลขล่างก็คือปู่อ่าเก่งไว้ก็มีสามหางเด้อครับผมก็มีเก้าสามสามเจ็ดแล้วก็เด่นสุดก็คือเก้าเจ็ดเนาะปู่เนาะครับผม หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เอาปู่อันลูกหลานก็สิบ่รบกวนปู่หลายเด้อครับผม ครับ ขอบพระคุณปู่
คุยกันไหมเนาะ
ครับปู่ ครับ
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ สาธุครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ปู่เลขล่างกะ ให้มา อ่า ก่อนหน้านี้ปู่ก็ให้มาก็คือ สามเจ็ดแล้วก็ เก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับ มามื้อนี้ปู่ก็ อ่าโทรมาย้ำเด้อครับผมว่า เก้าเจ็ดนี่ ลูกหลานไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แน่บอกอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่ครับผมปู่ก็เมตตามาแล้วก็มีตัวกันอีกตัวหนึ่งเด้อครับผมก็คือเก้าสามครับผม นี่คืออ่าแนวทางเลขล่างของปู่เลขล่างเด้อครับพี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะครับผมแอดมินก็มาแชร์ก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้คืออ่าปู่บอกอยู่เด้อครับผมก็คือเก้าเจ็ดครับผม สำหรับเจ็ดนี่ก็ถือว่ามาแรงเนาะพี่น้องเนาะในสายล่างครับผม เพราะว่า หลายๆเซียนเพิ่นกันที่แอดมินก็มาเชียร์ได้ไปตามมา เพิ่นกัดให้เจ็ดกับแปดหลายแต่ว่า บางท่านก็บอกว่า เจ็ดมา บางท่านก็ว่าแปดดับจังซี่เนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขล่าง ครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์ก็จิ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเจ็บฝ่าไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งคือกันนะครับผมสำหรับอ่าเลขเก้าเจ็ดนี่ครับผม ครับก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนถูกหวยและเงินไปกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบห้า สุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ